สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะบันนี่
โอ้ยวันนี้เรามี SCP ตัวใหม่ที่เป็นตัวละครที่ผิดพลาดมาแสดงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
SCP หรอ ตัวละครที่ผิดพลาดของ SCP ปกติเนี่ยเราจะดูแต่
ใช่
Trevor Henderson นะ
ใช่ อันนี้มันเป็นตัวที่บิดเบี้ยวของ SCP ด้วย แต่ถ้าใครสงสัยแล้วก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ชายเก้าเนี่ยอยากดูแล้วเนี่ยชายเก้าโอ้ยบันนี่เธอเป็นโควิดเนี่ยว้ายมาหาจิ้วใส่ฉันอีก
ว้ายบันนี่เป็นโควิด
โอ้ยไม่นะโอ้ยบันนี่ว่าแต่เราก็ไม่ได้ดู SCP มานานแล้วเนาะฉันนี่แทบจำไม่ได้แล้วนะเนี่ยว่ามี SCP อะไรบ้างอะ่ะอุ้ยนี่มัน SCP อะไรเนี่ยบันนี่
SCP ศูนย์เก้าหก จ้า
โอ้เหมือนหุ่นยนต์เลยอะ
ใช่ไหมตัวนี้มันเหมือนหุ่นยนต์มากๆเลยเนี่ย บัดดี้ขอนำเสนอหุ่นยนต์ SCP ศูนย์เก้าหก
แต่ว่ามันก็ยังคงลักษณะคล้ายๆแบบเดิมอยู่นะที่ปลายมือมันเป็นสีแดงอะ
ถูกต้องว่าแต่ SCP ศูนย์เก้าหก เนี่ยชายก็ชอบตัวแบบไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวบันนี่เอาออกมาเยอะๆให้ชายก็ได้ดูดีกว่า
หืมมีหลายตัวเลยเหรอบันนี่
ถูกต้องนี
SCP ศูนย์เก้าหก
่
นี่คือชายขี้อายนี่นาใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวเอาออกมาก่อ้นตัดภาพไปตอนที่เอาออกมาหมดแล้วไปทะแด
โอ โอ้โห
น
บันนี่นี่มันกองทัพ SCP ศูนย์เก้าหก เลยนี่นา
ไม่ใช่มันคือตัวละครที่ผิดพลาดของ SCP ศูนย์เก้าหก บันนี่บอกไปแล้วไง
อุ้ยมันเยอะมากเลยอะบันนี่
โอ้ยเราเริ่มจากตัวไหนก่อนโอ้ยเริ่มจากทารก SCP ศูนย์เก้าหก ก่อนดีกว่านี่กำลังอมหัวจุกนมอยู่เลยอ้าว
เฮ้ยบันนี่
มัน วันนี้แม่ทำอะไรเลยมันแตกเฉยอะนี่ไง
แตกไปแล้วโอ้ย
ว้ายหัว
อ้าวมันเป็นหัวแตงโมนี่นา
อุ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ยสมองมันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยฉันคิดว่ามันเป็นปากมันนะเนี่ยโอ้
โอ้โหมันแตกง่ายจังเลย
โอ้ยบอบบางเหลือเกิน SCP ศูนย์เก้าหก ตัวนี้เนี่ย
นั่นนะสิ
ว่าแต่มีแตงโมอยู่ด้วยเธอไม่ไปกินเหรอแตงโมเนี่ยอ้าวหายไปแล้วอ่ะ
แตงโมหายไปแล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่รู้มาก่อนว่าเนี่ยพังง่ายจังเลยเนี่ยมาดูใกล้ๆปุ๊บพังเลยนี่ตัวแรกเราตัวนี้ออกมาตัวนี้เหมือนหุ่น่ยนต์ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนซอมบี้ใน
ใช
Minecraft เลยอะ
เฮ้ยจริงด้วย
แล้วตัวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นตัวใน Minecraft
ตัวนี้ชายเกิลตัวนี้ขยับได้ด้วยนะนี
เฮ้ยตัวนี้ต้องไปดูด้านนู้นใช่ไหม
่ ไม่ใช่ดูด้านชายเกิลถูกแล้วนี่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 
โอ้ยแต่ตัวนี้มันไม่มีหน้าไม่มีอะไรเลยอะ
ใช่หุยผีไรหน้าหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยชายขี้อายไรหน้าอ๋อ
ใช่แต่นี่ดูปากมันสิฝั่งเนี้ยมันมีปากด้วยนะ
อ๋อแสดงว่าอันเนี้ยแหละเป็นหน้ามัน
โอ้ยอันนี้เขาเต้นอะไรเนี่ยดูดิ
<laughs>
ตูดสั่นเชียดูดิเฮ้
อันนี้มันทำจากกระเป๋าโอ้ยเฮ
ว้าย โอ้ยขยับได้ด้วยดูสิ
้ยเฮ้ยโอ้
วู้
มันจะระเบิดไหมอะบันนี่เฮ้ย
<laughs> อันนี้ฮาดี
โอ้โหยฝุ่นคุ้งเลยนะเนี่ย
โอ้ยเครื่องเขาแรงเขากำลังติดเครื่องอยู่ตุ๊ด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 นอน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 
โอ้โห แต่ว่าหน้าตามันก็ดูน่ากลัวอยู่นะดูดิบันนี่เป็นหัวกะโหลกค่ะ
ใช่อุ้ย เขาเต้นใหญ่เลยอุ้ยตัวนี้ก็เต้นใช่ย่อยนะเนี่ยอะดุยอะดุดุยดุย
เอ้ยดู
อะดุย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 วักโกวักโกวักโกวักวักโกวักโกวักโกวัก ส่วนตัวนี้บอกเต้นอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ขอนอนหน่อยดีกว่า
เออขอนอนดีกว่าฉันไม่อยากสนใจเธอหรอกโอ้ยแล้วตัวนี้ก้งโค้งทำอะไรเนี่ยเป็นกอริลล่าเหรออุ้ยมีเลือดด้วยห้าพันแน่
ตีทีนึงเลือดก็ยุบเลยอะ
ใช่ส่วนตัวนี้เป็นซอมบี้
หัวเป็นซอมบี้แต่ตัวเป็นชายขี้อายนะบันนี่
อุ้ยนี่ก็เลือดสองร้อยใช่ก็พวกนี้น่าจะมีชีวิตเนี่ย
โห นี่เป็นชายขี้อายในร่างมนุษย์หรือเปล่าวะดูดิปากยืดยาวเลยอะบันนี่
ชายเกิลยี
เฮ้ยบันนี่เธอทำอะไรอะ
่กุมกับกุมกับกุมกับยี่
เฮ้ย
ฉันขี่ชายขี้อายอยู่
เธอขี่ชายขี้อายได้ด้วยเหรอ
ใช่นี่ไปเลยชายขี้อายโว้
ว้าวควบควบควบ
อุ้ยตัวนี้ก็มีเลือดชายเกิล
เฮ้ยมีปืนด้วยอะ
ใช
โหยอ่ย่างเท่อะชายขี้อายคนเนี้ย
เราขาดไปตัวหนึ่งนะชายเกิล
ค่ะตัวไหน
ตัวนี้นี
เว้ยนี่ชายขี้อายจริงเหรอเนี่ยทำไมร่างมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
่ ชายขี้อายร่างบิดเบี้ยว
โอ้โหขายืดยาวบิดเบี้ยวเลยอะ
ใช่ดูนะชายขี้อายที่เดินได้ด้วยเดี๋ยวฉันจะปล่อยแล้วนะหนึ่งสองสามตันไงโอ้
โอ
้ย
ย
ยิงอภิจีกับไป บุ้ม
โอ้ยตอนนี้มันเดินกันใหญ่เลยว้า
โอ้ยมันวิ่งไปแล้วว้า
ยมันวิ่งแล้วทำไมมันวิ่งตามแต่ฉันล่ะบันนี่หุยมันน่ากลัวมากเลยอะบัน้นี่
ย โอ ยฉันก็โดนตรงนี้ตบไป
เฮ้ย
เรียบร้อยชายขี้อายร่างซอมบี้หรือแบบนี้ ไหน SCP ตัวไหนไม่อยู่กับที่บ้างเมื่อกี้
นี่ไงดูดิมันมาอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยแล้วตัวนี้โก้งโค้งให้ทำไมเนี่ย
อุ้ยไม่ตัวนั้นว้าไปทางนั้นน่ะ
เฮ้ยเอา
เมื่อกี้มันอยู่อีกที่หนึ่งนะ
อย่ามาเนียนว้าย
โอ้ ยหุยมันกินเธอใหญ่เลยอะหุยบันนี
ชายเกิลช่วยด้วยว่ะ
่ มันโหดจังเลยอะนี่ขนาดเป็นตัวที่ผิดพลาดนะเนี่ย
ฉัน disable ไว้หมดแล้วนะไม่ให้มันเดินอ่ะโอ้โหตัวนี้มันยังจะกินฉันได้อีกแล้วนี่แน่ว้า
อ้าว
ย
เฮ้ย
ทำไมมันเดินได้เนี่ยตัวนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรต้านมันได้จริงๆฉันว่า
นั่นนะดิอุ้ยุ
ห ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ผิดพลาดของตัวละครอื่นกันบ้างดีกว่าตัวพวกนี้เหรออืม นี่แน
ว้าย บันนี่เธอระเบิดตัวเองทำไมเนี่ย
่ ฉันคิดว่ามันจะตาย
โอ้โหบันนี่รอบนี้เป็น SCP อะไรมั้งเนี่ยฉันว่ามันน่าจะมีหลายอย่างแน่เลยอะ
ดูตัวใหญ่นี้ก่อนเลยบันนี่นำเสนอ scp ศูนย์สามเก้า เอ๊ะศูนย์เก้าสามฉันก็เธอไม่ช่วยแก้เลย
เฮ้ยฉันก็คิดว่ามี scp ศูนย์สามเก้า จริงๆอะดิ
scp ศูนย์เก้าสาม ตัวนี้หน้าตาไม่เหมือน scp ศูนย์เก้าสาม เลยอ่ะอื
เอสซี
ม
พี ศูนย์เก้าสาม ว่าแต่มันคือตัวอะไรนะบันนี่ฉันจำภาพจริงๆมันไม่ได้แล้วว่ะ
เอ เดี๋ยวฉันจะแปะรูปโชว์ขึ้นก็ได้นี่ไงมันคือตัวนี้เห็นหรือยังชายเกิล
โอ้ตัวเนี้ยนะ
ใช่แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อดีกว่า
โอเคมีตัวไหนอีกเนี่ย
นี่ตัวนี้เลยชายเกิล
เฮ้ยตัวนี้ scp หนึ่งเจ็ดสาม หรือเปล่า
ใช่เธอรู้ได้ยังไงนี่มันเหมือนหนึ่งเจ็ดสามขนาดนั้นเลยเหรอฉันดูไปดูมามันก็เหมือนโดเรมอนเลยนะ
โอ้ย มัน เออเอาจริงพอเธอบอกมันคล้ายโดเรมอนมันก็ดูคล้ายอยู่นะ ไหนเธอลองเอา scp หนึ่งเจ็ดสาม ออกมาดูเทียบหน่อยสิ ฉันอยากเห็นตัวจริงเทียบกับตัวปลอมอ่ะ
เธอนี่หางานให้ฉันตลอดเลยนะชายเกิล scp หนึ่งเจ็ดสาม มาแล้ว
เอ้ยนี่ไงเห็นไหมมันก็เหมือนอยู่
เธอต้องสบตามันนะไม่งั้นมันหันหลังเมื่อไหร่แล้วโอ้ยมันจะล่าเธอทันทีเลยนะชายเกิล
นี่ฉันจ้องมันเลยฉันจับตาดูมันอยู่ อุ้ย
ฉันว่าให้ดีเราเอาออกดีกว่าอันตราย
เอ้ ยใช่ใช่ใช่
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้คือ scp อะไรอ่ะฉันเดาไม่ออกอ่ะ
มันคือ scp สามศูนย์สาม ชายเกิลเธอนี่ไม่รู้อะไรเลยนี่ข้ามดีกว่าเรามาดู scp ศูนย์หนึ่งเจ็ด ต่อไปโอ้โหตัวนี้มันตัวเล็กมากเลยปกติมันจะเป็นตัวสีดำแล้วก็เดิน อย่างนี้ปะ
scp ศูนย์หนึ่งเจ็ด แต่มันยืนคล้ายซอมบี้เลยอ่ะตัวเนี้ย
ใช่อุ้ยต่อไปนี่หมาแดงหมาแดงเก้าสามเก้า scp
เอ้ยเก้าสามเก้า เฮ้ยเนี่ยมีอะไรจิ้มอยู่ที่หลังด้วย แล้วตัวมันเป็นเลือดเลยอ่ะดูดิ
นี่ประแจจิ้มหลังมันตัวนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ
<laughs> ใช่ แถมฟันอย่างใหญ่เลยอ่ะดูดิ
อุ้ยตัวนี้ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก scp ศูนย์หกหก
เอ้ยตัวนี้ที่ว่ามันเป็นไหมพรมหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่มีลูกตาด้วยดูดิ
เฮ้ยมันดูงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งน่ารักดีจังเลยอ่ะ
งุงงิงงุงงิงคืออะไรไหม
มันดูมุ้งมิ้งอ่ะ
อ๋อมงมิงโอเค
เฮ้ย แล้วนี่เธอเอากล่องอะไรออกมาอะ
scp หนึ่งสามหนึ่งไงโอ้โหเหมือนกล่องเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยไปตัวต่อไปดีกว่านี่เลยชายเกิล scp ห้าหนึ่งสาม
โอ้ย scp ห้าหนึ่งสาม
แต่มันเหมือนหินมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ฉันว่ามันอาจจะทำมาจากหินก็ได้
ชายเกิลเธอว่าตัวนี้คือ scp อะไร
มันเป็นวงกลมขนาดนี้มันใช่ scp จริงๆหรอบันนี่
มันคือซูเปอร์บอล scp ศูนย์หนึ่งแปด
อ๋อ scp ศูนย์หนึ่งแปด
และนี่ก็คือหมาแดงเอ๊ะแต่ตัวนี้ไม่ใช่หมาแดงอันนี้คือแมลงหมาแดงหรือเปล่า
<laughs> มันเหมือนแมลงเลยอะ
ใช่ถ้าเหมือนแมลงก็ต้องตัวนี้แล้วชายเกิลนี่อุ้ยตัวนี้ขยับได้ด้วย
อุ้ย มันมีเสียง
นี่ไง
อุ้ย
อ้าวตาย
เธอฆ่ามันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ก็หมดเซตนี้แล้วนี่นา
ชายเกิลที่เด็ดกว่านี้ก็คือตัวนี้เลยว้า
ว้าว นั่นมันอะไรเนี่ย
ว หมาแดงบินได้โอ้
ว้าว
โอ้ยสนุกอะไว
เธอเป็นอะไรอะ
ฉันโดน damage
เอ้ย มันยังลอยอยู่ในท้องฟ้าอยู่เลย
เฮ้ยโว้เอา
เฮ้ย มากันเต็มเลย เอาแล้วบันนี่ เธอเป็นอะไรอีกแล้ว
ฉันโดนมันอีกแล้วชายเกิลเธอที่ก็ไม่ดูเลยนี่แน่
ว้าย เธอนี่ยิงใส่ฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีทางฉันไม่ได้แกล้งเธอเลยชายเกิลนี่แน่
โอ้โห ย โอ้โหยอีกแล้วนะบันนี่
นี่แน่นี่แน่อู้นี่แน่
ฮ่าฮ่าฉันว้าย บันนี่ เธอทำอะไรของเธอ เฮ้ย บันนี่ เธอวิ่งออกมาจากท้องจระเข้เหรอ
ฉันหนีออกมาได้นี่มัน scp หกแปดสอง
โอ
แต่ว่าดูขามันปุ้มปุ้ยมากเลยดูดิ
้ย เฮ้ยฉันว่ามันคงกินเยอะอะดูดิมันดูอ้วนแปลกๆอะ
โอ้โหอย่างกับแมวอ้วนเลยว้าว
โอ้ย ใช่พุงมันอย่างเยอะเลยอะ
นั่นนะส
โอ้โหิ สงสัยกินอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายเลยละสิเจ้าจระเข้ scp หกแปดสอง
นั่นนะดิโอ้ยไม่ออกกายอะดิ โอ้ย
เฮ้ย เธอเอาอะไรออกมาให้มันเนี่ย
นี่ scp เก้าเก้าเก้า
เฮ้ย scp เก้าเก้าเก้า ใช่ตัวที่เป็นเยลลี่หรือเปล่า
ใช่ มันคล้ายๆเยลลี่อ่ะ ดูดิ อันนี้มันขยับได้ด้วย
โอ้โห
โอ้ เยลลี่ขยับ ว้าวดีมาก
แต่อันนี้คือเหมือนเอากล่องมาต่อกันเยอะๆเยอะๆเลยอะเฮ้ยบันนี่ตอนนี้เธอเป็นยังไงเนี่ยโหเธอลากลงไปถึงพื้นเลยเหรอ
ชายเกิลฉันลากลงมาข้างล่าง นี่ยึดไว้ตรงนี้เลย
โอ้โห
เจ๋งอ่ะ
โอ้โห ยืดยาวเลยอะ
ยืดอ่ะ
เฮ้ยบันนี่ ว่าแต่ scp หกแปดสอง ตัวเนี้ย มันมีชีวิตจริงๆหรือเปล่าอ่ะ ฉันเห็นมันหางขยับตลอดเวลาเลยอะเว้
ง่าย
ยมีชีวิตจริงด้วย
ไทเกอร์มันกินฉันแล้ว
เฮ้ย
ดูดิมันจะคาบฉันอ่ะกินฉันเข้าไปในท้องแล้วว้าย
ว้ายเธอเหลือแต่หูโผล่มา
เอ้ยหนีดีกว่า
เฮ้ยมันไล่แต่เธอสงสัยมันเห็นว่าเธอเป็นกระต่ายน่าอร่อยแน่เลยอะ
ว้ายกระต่ายโดนจระเข้กินฉันขังจระเข้ไว้ในเยลลี่เรียบร้อยแล้วของ
เฮ้ย
scp เก้าเก้าเก้า ว้า
มันติดกับดัก ออกไม่ได้แล้ว
นี่มีอีกตัว ชายออกไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ฆ่ามันอย่าฆ่ามันวู้
โอ้
วู้
โห
นี่แน่ไงล่ะ
โอ้โห ติดอยู่ในกับดักแล้วไงเจ้าจระเข้เว้ยหลุดออกมาแล้ว
ตายซะเถอะ ตายซะเถอะ
ฉันจะช่วยจัดการมันเอง เธอไม่ต้องห่วง
โอ้มันตายแล้วเย่จะคอกโคได
เฮ้ยทำเนื้อจระเข้กินไหมล่ะบันนี่อ้วนขนาดเนี้ย
เฮ้ย น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยงั้น
เฮ้ย
วันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวไปทำจระเข้ย่างกินก่อนดีกว่านะครับกระต่ายกินจระเข้คลิปนี้ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์นะอย่าลืมกดไลค์บันนี่กับชายเกิลด้วยนะไม่กดไลค์เนี่ยใจร้ายมากเลยดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
ใช่แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วย
วันนี้บันนี่ชายเกิลขอตัวลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายทุกคนไปกินเนื้อจระเข้กันดีกว่าบันนี่ เว้ยเธอกินสดเลยเหรอ?